สวัสดีค่ะ กิ๊กนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดประจำอยู่ที่สุรีพรคลินิกกายภาพบำบัดจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็สำหรับเช่นเคยเนาะวันนี้นะคะ กิ๊กก็จะเข้ามาตอบคำถามให้กับพวกพี่ๆเหมือนเดิมนะคะเนาะ สำหรับคำถามวันนี้นะคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเกี่ยวกับอาการเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนนะคะเนาะซึ่งเป็นอาการที่กิ๊กมักพบได้บ่อยเหมือนกันนะคะ ในพี่ๆที่เป็นเส้นเลือดสมองตีบแล้วก็แตกเนาะแล้วก็มาทำกายภาพบำบัดที่คลินิกกิ๊กนะคะเนาะเราจะมีวิธีแก้ไขยังไงก็ลองมาติดตามกันดูนะคะลองมาฟังกันดูนะ สำหรับคำถามวันนี้นะคะ ก็มีเข้ามาอยู่ว่าเป็นเส้นเลือดแตกนะคะ ตรงบริเวณก้านสมองมา9เดือนแล้ว เวลาลุกเดินกายภาพนะคะ จะมีอาการเวียนศีรษะตาลายนะคะ กับคำถามที่2ก็คือทรงตัวไม่ดี เวียนหัวตลอด โคลงเคลงตาพร่ามัว พูดไม่ชัดต้องทำยังไงนะคะเนาะ ก็สำหรับพี่ที่ส่งคำถามเข้ามานะคะเนาะก็อาจเป็นไปได้นะคะ ว่าอาการเวียนศีรษะตาลายโคลงเคลงของพี่เนี่ยน่าจะเกิดจากสมองที่อยู่บริเวณ ส่วนด้านหลังของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนท้ายทอยนะคะ บริเวณสมองน้อยหรือว่าตรงก้านสมองเนี่ยได้รับความเสียหายจากเส้นเลือดตีบหรือแตกนะคะเนาะก็อย่างพี่ท่านแรกเนี่ยระบุไว้ชัดเลยนะคะ ว่าเป็นเส้นเลือดแตกตรงก้านสมองนะคะ ส่วนพี่ท่านที่2เนี่ยนอกจากอาการเวียนศีรษะโคลงเคลงแล้วอะค่ะพี่ยังมีอาการในเรื่องของตาพร่ามัวนะคะ พูดไม่ชัดแล้วก็ทรงตัวไม่ดีร่วมด้วย ซึ่งก็อาจจะเป็นได้นะคะว่าอาการเหล่านี้น่าจะเกิดจากสมองส่วนที่อยู่บริเวณด้านหลังนะคะ ได้รับความเสียหายจากเส้นเลือดตีบหรือว่าแตกนะคะเนาะ โดยสมองส่วนที่อยู่ด้านหลังของเราอะค่ะเขาจะทำหน้าที่ในการควบคุมการทรงตัวเนาะผ่านการรับรู้ตำแหน่งของศีรษะเราอะค่ะ ผ่านตัวรับความรู้สึกที่อยู่ในบริเวณหูชั้นในของเรานะคะ โดยเขาจะส่งข้อมูลตำแหน่งของศีรษะของเราเนี่ยเข้าไปที่สมองนะคะ ให้สัมพันธ์กับภาพที่เรามองเห็นนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาสมองส่วนที่อยู่ด้านหลังตรงนี้เสียหายเข้าไปแล้วอะค่ะ ก็จะทำให้ในเรื่องของการรับรู้ตำแหน่งของศีรษะเรานะคะ มันไม่สัมพันธ์กับภาพที่เรามองเห็นนะคะเนาะก็อาจจะทำให้พี่ๆเนี่ยมีอาการเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายได้นะคะเนาะอาการก็จะเหมือนกับพี่ๆเมารถเมาเรือนะคะเนาะ ทีนี้นะคะ อาการเวียนศีรษะ แบบเนี้ยนะคะ เวียนศีรษะคลื่นไส้แบบเนี้ยมันจะเป็นอยู่นานไหมนะคะ อันนี้กิ๊กขอแชร์ประสบการณ์จากคนไข้ที่มาที่คลินิกกิ๊กละกันนะคะเนาะบางคนเนี่ยอาการเนี่ยอาจจะเป็นอยู่ภายในระยะเวลาเป็น3เดือนนะคะเนาะเราค่อยๆหายไปหรือว่าอาจจะนานกว่านั้น หรือว่าอาจจะเป็นหนักมากแล้วก็เป็นตลอดเลยอันเนี้ยก็มีได้นะคะเนาะ ทีนี้นอกจากสมองส่วนที่อยู่ด้านหลังเขาจะทำหน้าที่ในการควบคุมการทรงตัวผ่านการรับรู้ตำแหน่งของศีรษะเนี่ยนะคะ ผ่านตัวรับความรู้สึกที่อยู่ในหูชั้นในแล้วอะค่ะ สมองน้อยของเราเนี่ยนะคะเขายังทำหน้าที่ในการควบคุมการทรงตัวผ่านการควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อเนี่ยให้มันประสานสัมพันธ์กันในขณะที่พี่ๆมีการเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นถ้าสมองน้อยได้รับความเสียหายอะค่ะก็จะทำให้พี่ๆมีรู้สึกว่าเดินเซนะคะเนาะการทรงตัวไม่ค่อยดีอันนี้ก็เป็นได้นะคะเนาะ ทีนี้สำหรับพี่ๆที่เป็นเส้นเลือดตีบหรือแตกท่านอื่นนะคะเนาะแล้วมีอาการเวียนศีรษะอยู่คลื่นไส้อยู่นะคะก็ไม่จำเป็นเสมอไปนะคะว่ามันจะต้องเกิดจากสมองส่วนที่อยู่บริเวณด้านหลังได้รับความเสียหายเสมอไปนะคะอาการเวียนศีรษะตาลายเนี่ยนะมันเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุเลยนะคะ โดยสาเหตุที่อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของกิ๊กนะที่มักจะพบได้บ่อยเลยนะคะก็คือว่า พี่ๆที่เป็นที่พี่ที่มีแขนยังอ่อนแรงอยู่อะค่ะเราพยายามจะขยับแขนแล้วยกแขนโดยแบบมีการเกร็งมากเกินไปอะค่ะพยายามใช้บริเวณกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่มากเกินนะคะเนาะในการที่จะยกแขนขึ้นนะคะโดยพี่ๆก็อาจจะมีการเกร็งคอบ่าไหล่อย่างเงี้ยขึ้นมาอย่างนี้นะอึ๊บขึ้นอย่างเงี้ยเกร็งคอบ่าไหล่เพื่อให้แขนมันยกขึ้นอย่างเงี้ยในการออกกำลัง การที่พี่ๆเกร็งคอบ่าไหล่ตรงเนี้ยเยอะขึ้นมากเกินไปอะค่ะพอใช้ไปนานๆตรงเนี้ยกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ของพี่ๆเนี่ยมันก็อาจเกิดการตึงได้พอมันตึงแล้วมันก็อาจจะทำให้เลือดที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ยมันไปไม่พอก็ได้นะคะก็อาจจะทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะได้ตาลายได้คลื่นไส้ได้นี้ก็เป็นได้แต่ว่านะคะอาการเวียนศีรษะตาลายคลื่นไส้ที่เกิดจากกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ตึงเนี่ยมันก็มักจะสัมพันธ์กันกับที่พี่ๆเนี่ย มีอาการตึงกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ร่วมด้วยนะคะเนาะ ส่วนสาเหตุอื่นนะคะเนาะที่มักพบได้เลยอาจเป็นได้เลยนะคะก็คือภาวะที่ความดันของพี่ๆเนี่ยมันตกลงอย่างกระทันหันจากการที่พี่ๆเนี่ยเปลี่ยนท่าอย่างรวดเร็วเช่นพี่ๆที่นอนอยู่นะคะหรือว่านั่งอยู่แล้วแบบรีบลุกขึ้นมายืนกระทันหันเลยหรือว่านอนปุ๊บแล้วลุกขึ้นมานั่งฟุบกระทันหันเลยเนี่ยแล้วความดันมันตกกระทันหันมันปรับไม่ทันมันก็จะทำให้พี่ๆมีอาการเวียนศีรษะตาลายได้นะคะเนาะแต่ว่าอาการแบบนี้มักจะเป็นอยู่เพียงชั่วคราวนะคะเหมือนเวลาพี่ๆนอนอยู่แล้วแบบลุกขึ้นมาเงี้ยแล้วแบบตาลายเลยแล้วต้องนั่งสักพักหรือว่ายืนสักพักแล้วอาการมันจะดีขึ้นนะคะเนาะ ทีนี้ภาวะอื่นก็เป็นได้นะคะเช่น ตะกอนหินปูนที่อยู่ในหูชั้นในของเรามันหลุดออกมานะคะตัวนี้เมื่อตะกอนหินปูนที่อยู่ในหูชั้นในมันหลุดออกมามันก็จะทำให้พี่ๆมีอาการเวียนศีรษะ บ้านหมุนโคลงเคลงคลื่นไส้ได้เป็นเหมือนกันนะคะมันไม่ได้เกิดจากตัวรับความรู้สึกที่อยู่บริเวณหูชั้นในหรือว่าสมองที่ทำหน้าที่ในการแปลผลมันเสียหายนะคะแต่มันเกิดจากตะกอนที่อยู่ในหูชั้นในเนี่ยมันหลุดออกมาอาการมันก็อาจจะมีความคล้ายกันได้บ้างนะคะเนาะหรือว่าพี่ๆที่มีภาวะเป็นเบาหวานนะคะแล้วแบบมีน้ำตาลในเลือดต่ำนะคะหรือว่าพี่ๆที่มีภาวะโลหิตจางหรือว่าเป็นไทรอยด์นะคะก็อาจจะเป็นได้นะหรือว่าพี่ๆที่มีการใช้ยาเกี่ยวกับพวกยาลดความดันนะคะเนาะยารักษาโรคหัวใจบางชนิดนะคะบางกลุ่มเนาะยาคลายกล้ามเนื้อหรือว่ายาต้านซึมเศร้าบางกลุ่มก็อาจจะทำให้เกิดอาการในเรื่องของเวียนศีรษะคลื่นไส้ผะอืดผะอมได้เหมือนกันนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับพี่ๆนะคะท่านอื่นเนาะที่เป็นเส้นเลือดตีบหรือแตกอยู่หรือว่ายังไม่เป็นแล้วกังวลกับอาการเวียนศีรษะนะคะว่าเอ๊ะเวียนศีรษะอย่างนี้เกิดจากสมองส่วนที่อยู่ด้านหลังได้รับความเสียหายเสมอไปไหมคำตอบคือไม่ใช่นะคะเนาะมันไม่เสมอไปอย่างที่ขอตอบอย่างนี้ดีกว่าว่ามันไม่เสมอไปมันอาจจะเกิดจากภาวะต่างๆข้างต้นที่กล่าวมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นกิ๊กก็อยากจะแนะนำให้พี่ๆลองไปปรึกษาแพทย์ดูก่อนเพื่อคัดกรองถึงสาเหตุอย่างอื่นก่อนนะคะเนาะ ส่วนสำหรับพี่ที่ส่งคำถามเข้ามานะคะแล้วก็ พี่ๆที่มีเส้นเลือดตีบหรือเส้นเลือดแตกตรงสมองส่วนที่อยู่ด้านหลังเลยไม่ว่าจะเป็นท้ายทอยตรงสมองน้อยหรือว่าตรงก้านสมองเนี่ยนะคะแล้วมีอาการเวียนศีรษะอยู่แบบนี้นะคะเวียนศีรษะโคลงเคลงนะคะตาลายคลื่นไส้ผะอืดผะอมหรือว่าอาเจียนมากๆนะคะจนรบกวนชีวิตประจำวัน หรือว่าจนรู้สึกกังวลเครียดหรือว่าทำให้ในเรื่องของการทำกายภาพบำบัดของพวกพี่ๆเนี่ยมันไปได้ไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ยอันนี้กิ๊กก็อยากจะแนะนำให้พี่ๆลองปรึกษาคุณหมอนะคะลองนำปัญหาตรงนี้ไปเล่าให้คุณหมอฟังบอกคุณหมอตรงๆนะคะเผื่อคุณหมอจะจ่ายยาที่ช่วยในเรื่องของบรรเทาอาการเวียนศีรษะคลื่นไส้ตัวนี้มาได้เนาะแล้วพี่ๆก็ทานยาตัวนี้ร่วมกับนะคะทานยาที่คุณหมอจ่ายหรือว่าทำตามวิธีที่คุณหมอแนะนำนะคะร่วมกับการทำกายภาพบำบัดนะคะเนาะก็อาจจะ ช่วยบรรเทานะคะลดอาการเวียนศีรษะตรงนี้ลงได้บ้างนะคะ ซึ่งโปรแกรมในเรื่องของการทำกายภาพบำบัดเราก็มีโปรแกรมท่าออกกำลังนะคะเพื่อลดอาการเวียนศีรษะนะคะคลื่นไส้ตรงนี้ไปได้นะคะเนาะโดยนะคะเราจะมีโปรแกรมนะคะเนาะที่ออกแบบมานะคะเพื่อฟื้นฟูในเรื่องของตัว ควบคุมการทำงานของศีรษะนะคะกับสายตาเนาะเพื่อฟื้นฟูในเรื่องของการรับความรู้สึกตำแหน่งของศีรษะเนี่ยในหูชั้นในของเราตรงเนี้ยให้มีการทำงานฟื้นฟูให้มันทำงานประสานสัมพันธ์กันกับการมองเห็นของเรานะคะเนาะ แล้วก็นะคะถ้าท่านใดที่มีปัญหาตรงสมองน้อยนะคะแล้วมีปัญหาเรื่องแบบ เซเซ นะคะเนาะมีปัญหาเรื่องเดินเซนะคะทรงตัวไม่ค่อยดีนะคะเนาะเราก็จะมีในเรื่องของโปรแกรมการฝึกการทรงตัวนะคะโดยเน้นไปที่การฝึกเพิ่มการประสานสัมพันธ์กันการทำงานของกล้ามเนื้อให้มันประสานสัมพันธ์กันกับการเคลื่อนไหวของพี่ๆนะคะเนาะแล้วก็ถ้าพี่ๆคนไหนมีปัญหาเรื่องพูดไม่ชัดเราก็ต้องมาฝึกนะคะออกกำลังกล้ามเนื้อที่ใช้ในการพูดกันนะคะเนาะ ซึ่งโปรแกรมข้างต้นนะคะที่กิ๊กกล่าวมาเนี่ยมันเป็นค่อนข้างเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างเฉพาะเลยนะคะเนาะกิ๊กก็อยากให้พี่ๆเนี่ยได้ออกกำลังภายใต้การดูแลของนักกายภาพบำบัดก่อน นะคะเนาะเพราะว่า มันเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างเฉพาะจริงๆอะค่ะแล้วถ้าพี่ๆเอาไปทำกันแล้วมันโฟกัสไม่ถูกเนี่ยแทนที่อาการจะหรือทำกันไม่ถูกเนี่ยแทนที่อาการพี่ๆจะเบาลงบางทีอาจจะทำให้อาการกลับเป็นหนักมากยิ่งขึ้นได้นะคะเนาะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำตอบของกิ๊กเนาะกิ๊กหวังว่าคำตอบของกิ๊กพอจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆได้บ้างนะคะเนาะถ้าพี่ๆคนไหนชอบคำตอบของกิ๊กนะคะแล้วเห็นว่าคำตอบของกิ๊กมีประโยชน์นะคะ ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะเนาะสำหรับนะคะคำตอบสำหรับคลิปหน้านะคะกิ๊กก็จะมาตอบคำถามไหนนะคะก็อย่าลืมติดตามกันนะคะเนาะ สำหรับวันนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ แล้วก็ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะถ้ามีคำถามก็ทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์ได้นะหรือว่าส่งเข้ามาใน inbox ของกิ๊กได้เลยนะคะกิ๊กยินดีที่จะตอบคำถามแล้วก็ไปหาคำตอบมาแบ่งปันให้กับพี่ๆกันนะคะเนาะ นะคะก็ขอส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนเลยนะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย